เพลงอะไรเมื่อกี้ที่แกะเพลงแรกเพลงอะไรวะ ส่งสักเพลงนึงดิ คนหลังเขาคนหลังเขา เดี๋ยวเล่นเพลงนี้ก่อนนะ ปิวเหมือนใบไผ่ วันนั้นเล่นไงวะ มี intro ไหม เรามี intro ไหมเพลงเนี้ย อ่ะปล่อยมา ได้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านกับ วันนี้เป็นวัน ที่ อากาศค่อนข้างจะแปรปรวนนิดหน่อยนะครับ ตอนเช้าๆก็มีการกระทบหนาวนิดนึง นะครับหลังจากนั้นก็ฝนตก บ่ายๆก็ร้อนนะ เจ็บคอ บ้างนะเสียง อาจจะแหบแห้งไปบ้างนะครับ ส่งเพลงแบบเอาเป็น ซอฟต์ก่อนละกันนะครับของฤทธิพรก็เป็น บทเพลงชื่อว่าใบไผ่นะครับ ปิดปลิว เหมือนใบไผ่ ลอยไป เหมือนใบไม้ร่วง ใจฉันไหน ห่วงห่วง อยากทวง ถึงน้ำใจ เธอ หนอเธอ เธอกลับเป็นเหมือนไฟ ใจ หนอใจ ฉันมันก็คล้ายใบไผ่ คืนวัน มันแค่อ่อนไหว เป็นเชื้อไหม ให้ไฟอย่างเธอ